สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า FC ทุกคน
เออ นี่
มื้อนี้อากาศหนาวแฮงพี่น้อง
เห็นบ่ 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 นี่ไผ ไผนี่ เอาใส่ก่อน ใส่ก่อน
แว่น บ้าแว่นตา
บ้าแว่นตาเด้อพี่น้อง
ต้องมาถ่ายรูปมาดูบ้าแว่นตา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แม่หันมา หนึ่ง สอง สาม
หล่อเด้ โอ้ หล่อเด้ มันใส่
สิไปธุระก่อนพี่น้อง ไปธุระข้างนอกออก เสริมดังให้ยังหลุดอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
บัมมาแบบ
ใส่เกิบ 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 ไปใส่เกิบ หาเกิบอยู่ใส่ ใส่เกิบ ใส่เกิบให้มานั่งได้ อยากให้หมู่อันวางใส่ให้ได้ เอาอยู่เฮือนถ่าเด้อเพื่อนๆ เด้อ เพื่อนๆ อยู่เฮือนถ่า เพื่อนไปธุระก่อน อันนี้ก็คนงามเด้อพี่น้อง
มังฮงอยู่เฮือนข่อยมีเด้อ หลายหมากอยู่
อันนั้นคนงามครั้งที่หนึ่ง คนงามครั้งที่สอง ทางนี้คนงามครั้งที่สาม มันก็อยากหัวเนาะ
จะเป็นไผจะเอาผัวก่อนไผเนาะ สามโมงละ
บ่ได้ ข่อยบ่ได้เอาง่ายได้
มึงโง่ไปไผจะเอาก่อน
ข่อยบ่ได้เอาผัวก่อนนะ
โง่แล้วอ้น
ไผ ไผสิเอาง่ายนี่
เจ้าก็สิเอาก่อนอยู่
แม่ยังเอ้ยโตบ่
มันได้เอาก่อนนะ
ไม่เอา ไม่เอาจ้า โสดเต็มที่ก่อนจ้า
เอาผัวกัน
เต็มที่ก่อน เฮ้ย ตัวโสดจักปีเลย ตัวโสดจักปีเลย
3 ปี 4 ปีเลย
โอ้ เองโสดบ่ทันพอปีอยู่ได้เฮ้ย
เจ้าเด้
เฮ้ย ตัวโสดจักปีเลย จักเดือนเลยตัว
เฮ้ย เอ็งโสดบ่
เออ
3 ปีปลายเลย
หันมาพี่นะ กล้องอยู่พี่ ห่วย
เอ็งโสด 3 ปีปลายเลยนะ แม่อยู่หากับปลากันแต่โสด 3 ปีปลายเลย
กูนี่ ว่าออกไปทั่วทีปทั่วแดน โสดนำหลังข่อยพี่น้อง
ก็ไรนี่
อ้าวพี่น้อง เมื่อกี้นี่เว้านัวหัวม่วนไปแล้ว แต่บัดนี้ก็เฮาอันมาตลาดเด้อเพียงเด้อ มาหับเอาเงินแม่ผู้เพิ่นซื้ออันเครื่องนั้นน้ำให้ข่อยหั่นแหละ เครื่องน้ำร้อนน้ำเย็นให้ข่อยนะ ขอบมกขอบใจเด้อนะ เพิ่นให้ในเนื่องวันเกิดเราเด้อเพียงเด้อ เพิ่นให้อ้น 200 เหรียญ แล้วก็ให้น้องบอล 20 เหรียญ 20 เหรียญ แล้วก็ 400,000 เพิ่นให้ไปซื้อเสื้อผ้าให้น้องบอล ก็สิไปเบิ่งเสื้อผ้าเพิ่น ก็ส่วนให้อ้นน่ะ ลาวให้อันอ้นมาซื้ออันนะ อุปกรณ์ในเฮือนครัวนะ อยากได้หยังก็ซื้อเอา ลาวว่าซี้นะ ขอบใจเด้อแม่เด้อ ขอบมกขอบใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ให้ได้มากกว่าเก่า นี่มากับแม่น้อยแฟมิลี่
ไป
ก่อนอื่นเบิดก็สิไปเบิ่งอัน
สบายดีพี่น้อง
เสื้อผ้าให้อันน้องบอลซะก่อน
แถวนี้แหละเนาะ
ในตลาดนี่แหละพี่น้อง
มาเลาะเบิ่งเสื้อผ้าให้น้องบอลพี่น้องเอ้ย บ่แม่นผู้ใหญ่แน่
8-9 ปีนี่แหละ
อ้นเสื้อผู้ใหญ่แล้วเลยนะเมฆเมฆมาเมฆ มามาลูกย่าน
เอาปะมันเครื่องหาทางจะมีเล็กน้อย
165,000
สีดำๆ
เออเอาสีดำให้เราน่ะ มาเมฆเมฆ
160,000ก็ได้
รถเด้อรถเด้อเมฆเด้อ
150,000บ่ได้บ่ 150,000บ่ได้บ่
รถให้แน่
150,000แล้วเอา
เออ
ที่บ่ขับมันบ่
บ่ขับ
ได้นี่นะ
ได้เขาว่าบักใหญ่เมฆ รถนะมาน่ะ
เอาใส่ถุงแม่
มาพี่น้องขันน้องเมฆไว้อยู่เพิ่นอยากแล่นออกรถเด้อพี่น้องเด้อ ลัดไว้อยู่ แน่แน่ไปทางใดนะฮะ
เท่าไหร่นี่
ซื้อเครื่องให้น้องบอลเพิ่นบอกพี่น้องเลย เอาสีฟ้าบ่ให้ล่ะ
มันบ่ใหญ่โพดบ่อันน่ะ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
บ่อันว่าอันใหญ่โพดนี่ว่าบ่ใหญ่เพราะว่าอันนั้นน้อยโพดเพราะว่าหูบ่น้อย ค่ะ
บ่ได้ใหญ่
ข่อยอยากได้น้อยกว่านี้
น้อยบ่
แสดงว่าบ่มีเนาะเอาแต่สุด
เอาแต่สุดนะซะ เอาแต่สุดนะซะ ไปหาเสื้อ เอาแต่สุดนะ เออหนา
300,000
เนาะ อ่านเหลือแสนหนึ่งเอาไว้ให้เราไปโรงเรียนซะ เออว่าสิซะ เมฆเมฆมาแม่เมฆเอ้ย โอเค พี่น้องให้ได้เครื่องให้น้องบอลเรียบร้อยบัดนี้สิพากันไปเลือกเครื่องครัวเนาะ ไปกันบัดนี้พี่น้อง ไปเบิ่งเครื่องครัวเฮือนเพิ่นก่อนเนาะอ้นเนาะเออ ยากเด้เมฆน้อยเฮากะเบิ่งเครื่องครัวเด้อบัดนี้พี่น้องเลย เครื่องครัวเครื่องครัว เมฆเมฆมาหน่อย สีขาว
ขาวสะอาดแล้วบอก
เนียบเนาะเอาสีขาวรถซะ เอาใบ นี่ใบหับแขกนี่เด้มีระบใบหับแขกน้อยๆนะ
เอาจัก หาใบบ่
อืมอ่ะ ใบเนี่ยใบน้อยๆหับแขกมีบ่
ไปหาเบิ่งมาหน่อยๆ
เออ
ไปอยากเอาป้นกันนี่นะมันงามเนาะ
อืม มันลายงามเฮ้ยเด้สีขาวก็บ่งามแบบนี้
บ่
บ่เอา เมฆเอ้ย
แม่
มัน
ได้จานน้อยๆทำหนึ่ง
ไป ผู้เลาะไปทางในนี่
นี่แหละโซนจานเรา
อันการห้องบ่มีบ่
จนห้องน้ำห้องน้อย
อยู่ในผู้ที่อ้น
เป็นยางเลย
ภาษา
จานยาง ส่วนยางจานยาง
แม่ เด้ อ้นเกิบของเมฆหันนี่เด้
บ่เข้าใจ
เด็กน้อยบ่ไปบีบ หักลายได้ บ่งามนะสีเหลืองน่ะ อันนี้
ใส่ โอ้ยเราก็บังก็บ่เห็นเลย
งามอ้น
มันบ่มีได้อันขาวหมดจดเลยนะ
มันบ่มีสีขาวหมดจดนะมันบ่มีเด้อ มีแต่ลายมีลายดอกไม้แน่เนาะเอาลายนั่นแหละเป็นตาแพงดีนะ
2 4 5จับ มันถอยไป
มันสิบ่ได้คลิปนะ
มันสิบ่ได้แล้วนะ
โอ้ย ไปไป ออกแล้วมันสิเบิดเงินหลาย
เลือกไป อันนี้อ้นสีนี่เด้เอาบ่นี่
สีเหลืองนะ
เออ บ่มีบ่แม่นมันจังบ่คือหมู่น่ะมันใหญ่เนาะห้อง
อันนี้จ้ะ
คือของอีอ้นน่ะนะมันมีอยู่ เจ้าจะเอาคือแม่มันสิลงกัน
ของอีอ้นมีบ่อน
อืม
เจ้าเห็น
เห็น ก็เห็นค่ะ
ตัวป้านี่
เออ ยังบ่มีตัวปลาเอาโลด นี่เขาไม่ได้ตัวปลาก็อยากได้ขาวกะ การห้องกันเดี๋ยวนี้นี่ห้องได้นี่ ป้าเจ้าหนองเมฆกับพี่น้องเลย สะอื้นอยู่
บ่ได้คือเลยเก็บอย่างน้อย
ซื้อไปซื้อมาบ่ได้ถือได้แล้ววะ คือบ่เอาใบใหญ่นำบ่เอาใบใส่อัน ใส่เลือดแป้งงามๆนะหาจาก3-4ใบอะนะอ้น นี่นี่บ่นี่นี่ เออเอาแน่
60ผู้ใด
60,000 หัว
อันนี้ก็ใส่ได้
จอกได้เอาแล้วบ่จอกจอก <laughs> อาช้างบักหลาอยากได้หยังอ้ายสิเอาหยังใส่โอ้เพิ่นเห็นดอกไม้ดึงแขนมาใส่พี่น้อง ใส่ เอาตัวใด ฮะเอาดอกไม้ติโอ้อยากได้ดอก มันสิบ่ฮอดไส มันบ่มีสีขาวเอาสีนั่นแหละ
ก็เห็นอันนี้
เอาก็ไปเปลี่ยนเอาติเออ แม่อ้นเจ้าเพิ่นได้หยังแน่แหละครับ พี่น้องเอ้ยหาเลือกอยู่พุ่น เมฆน้อยเฮาก็แล่นชนๆอยู่พุ่นเครื่องครัว เครื่องครัวเรือนอ้นมันหยังนี่อ้น เป็นตาแพงดีแท้อันนี้กะ จ๊ะเอ๋
น้อยเห็นอันใส่มีดบ่
เอออันใส่มีดบ่มีติแถวนี้ มีบ่อันใส่มีดนั่นน่ะ เออหันเด้ หันเด้เด้นี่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 อันใส่มีด อันใส่มีดอันใส่บ่วง
อันนี้80อันสูงนี่
80,000ได้อ้น
อันนี้20นี่20อันใส่บ่วงคือกัน
ห่อยได้เนาะ
เอาแต่อันใส่มีด
ก็เอาแต่อันใส่มีดนั่นล่ะ
ผ้าปูนะปูโต๊ะ
ผ้าปูโต๊ะมีบ่ ผ้าปูโต๊ะบัดนี้เนาะ ขนาดมันส่ำใดแหละ โอ้ยลูกกู นั่นเห็น ซื้อผ้าปูโต๊ะก็ได้พี่น้อง
ยาวเท่าไหร่นาง
ไม่หั่นนะ เพิ่นมักเบิ่งดอกไม้พี่น้องอย่าไปยึงของเขาเด้อ งามอะไรเนาะ แม่เพิ่งซื้อให้บ่เอา อย่าดึงอย่าดึงเขาสิให้หยุดหยุดออกมาเลยออกมาเลย เฮ้ยได้หลายอย่างอยู่เด้อทุกคนเด้อ
คนจะแสน จากล้าน
ใบ14,000หมดบ่
1 2 3
ມີໃບ 14 ໃບ
ມີໃບ 15 ນຳເດ້.
ມີໃບ 15 ໃບ 14.
ປ່ຽນກ່ອນ ມັນຄືອັນນັ້ນເນາະ ປ່ຽນຕົງນີ້ກ່ອນເດີ ເອົາ
ມັນມີເລີຍ ຄືຢູ່ເຮືອນນະ ອ້ນ ບໍ່ຕ້ອງເອົາລາຍເລີຍ ອັນນີ້ເນາະ ສີຂາວມີແຕ່ແບບນີ້ ເຫຼືອນະມີແຕ່ລາຍ. ເອົາແລ້ວໄປເດັດດອກໄມ້ເພິ່ນແລ້ວນະ. <laughs> ໄມ່ໃຊ່ພາດໂລດນີ້ ໄມ່ໃຊ່ພາດໂລດ ເດັກດື້ນະຮະ. ເອີຍ ໃຜຊິໄດ້ໃຫ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ເຮົາຊິເອົາເມືອແນວໃດເນາະ ລົດເຮົາເນາະ ອ້ນເນາະ. 900,000.
ຊິພາລູກໄປເສີມສວຍອີກ.
ເອົາແລ້ວ
ເອົາມາອີກແລ້ວກັນ.
ມັນຢາກຫຼິ້ນ ມາສັ່ງໃຫ້ມັນເລີຍຊະ ເອົາ.
ບໍ່ໄດ້ ຂອງເຂົານັ້ນ.
ເອົາ ມັນຢາກຫຼິ້ນ ໃຫ້ມັນເອົາເມືອໂລດແຫຼະອ້ນ. ເດ້
ໄດ້ ໄດ້ ເຂົາແຖມເລີຍ.
ແຖມເລີຍບໍ່? ເອີ ຂອບໃຈ ຊື້ຫຼາຍກໍເຖາະ ແຖມນັ້ນ ເອົາໃສ່ຖົງພີ້ກ່ອນນັ້ນນະ ເອີ ມາກ່ອນ.
ບໍ່ຍອມ ບໍ່ຍອມ ມາຊິຕົກ.
<laughs> ນ້ອງເມກພີ່ນ້ອງ ຢາກໄດ້ດອກໄມ້ໃດ
ຄືກະເທີຍບໍ່ໄດ້ນີ້.
ເອີ ມັນຊິເປັນກະເທີຍບໍ່ແມ່?
ເອົາເມືອໄດ້
ໄດ້ຢູ່ດອກ. ມາຊື້ອັນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຜ້າປູໂຕະເນາະ ເອົາສາດນີ້ ເອົາລາຍໄມ້ເອົາເນາະ.
ຈ້າ.
ງາມເດ້ລາຍນີ້ນະ.
ຄຳສັ່ງຂອງແມ່ຮັກຂ້ອຍ ລາວມັກອັນນີ້. ຍກຂຶ້ນນີ້ກ່ອນ.
ເມກ ມາພີ່ເມກ.
5 ແມັດ 50.
ມີສອງໜ່ວຍ.
ເອົາຫົກເລີຍເປັນຫຍັງ?
ໜ່ວຍນ້ອຍກໍ ເອີ
ມັນຈັ່ງໄລ່ສະບາຍ.
ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
ເອົາ 6 ແມັດເລີຍ ເຫຼືອແລ້ວກໍ ເອີ
ໃຊ່.
ເອົາໃຫ້ລາວແທກນະ. ໂອ້ ລົດເມກ ມາ ມາ ມາ. ລາຍມາອີກແລ້ວນີ້ ງາມຢູ່ລາຍນີ້ເນາະ. ແມັດໜຶ່ງກະວາໜຶ່ງອະເດ້ອ້ນ ເອີ ລາຍນີ້ເດີຈ້າທຸກຄົນເດີ.
ໂຕະສາມໜ່ວຍ.
สามหน่วยซะบ่ หน่วยใดแน่วะ โห ຫີນນີ້ກໍຊິໃສ່ຊະບໍ່?
ຮອດແຫຼະ ຮອດແຫຼະ
ເອີ ຮອດແລ້ວ 6 ແມັດ
6 ແມັດ ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ. ໂອ້ ລົດ ລົດແມ່ ນາງອ້ນໄດ້ຫຍັງແດ່? ໄດ້ກະຕິບເຂົ້າເປັນຕາແພງເນາະ. ມີດເດ້ ລາຍໄມ້ຫັ້ນເດ້ອ້ນ ມີດນ້ອຍອັນໜຶ່ງ ຄືເອົານ້ອຍແຕ່ມີດ <laughs> ມີແຫຼະອັນໃຫຍ່ເນາະ.
ອັນໃຫຍ່ມີແລ້ວເດ້.
ກະຕິບເຂົ້າຕາແພງ ຕາແພງ. ອັນ 70 ພັນ 100 ບາດ 100 ບາດເນາະ.
ເຮືອນຂ້ອຍມັນນ້ອຍຄົນນະ ນະ ເລີຍ
110 ບາດ ຫຼື 120 ບາດນະ 120 ເນາະ 110 ບາດອັນນັ້ນເນາະ ນັ້ນແຫຼະ.
10 120 ນີ້ແຫຼະ 120.
ເອີ 120 ບາດ. ເອົາ ແພປູໂຕະກໍໄດ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
25 ບໍ່ນີ້?
ເອົາ 20 ໜຶ່ງກໍໄດ້.
ເອີ ຊື້ຫຼາຍແນວກໍຫຼຸດໃຫ້ແຫຼະ.
ເອີ ຕົກໃຈເດ້.
160,000 300,000
300,000 ປາຍເບາະ? 500 ບາດເລີຍເດ້ນະ ທັງເສື້ອນ້ຳມັນ ທັງອັນນັ້ນອັນນີ້.
65 ໂລ.
ເອົາລຸ້ນນ້ອຍຫັ້ນເດ້ ລຸ້ນນີ້ ນີ້ ນີ້ ລຸ້ນ ອ້ນນີ້ ຮັບແຂກນີ້ ລາຍໄດ້ງາມນີ້ເດ້. ເອີ ນັ້ນລະ ເອີ ເດ້ ເອົາໂລໜຶ່ງໂລດແຫຼະ. ໂລເທົ່າໃດ?
ໂລໜຶ່ງ 55.
ອັນເດ ເອົາໂລໜຶ່ງເລີຍ ກະຫຼຸດໃຫ້ແດ່ 5,000 ນັ້ນ ໄລ່ອອກ 50. ເອີ ເອົາລາຍຄືກັນໂລດ ຫັ້ນເດ ມັນງາມນະ ນັ້ນລະ.
ຍັງບໍ່ລົງກັບຊຸມເຈົ້າເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຄືກັນແທ້.
ເອົາລາຍຄືກັນໂລດ ນີ້ເດ ເອົາລາຍອັນດຽວກັນນັ້ນແຫຼະ. ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ ອ້ນ.
ຈານແບ່ງຖ້ວຍໄປແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຄືນກັນນະ ມັນຄືກັນ.
ເອົາ ເຂົາກໍລົງວ່າຂອງຂ້ອຍ
ຂ້ອຍ ເພິ່ນກໍວ່າ
ນາງອ້ນ ມັນຄືບໍ່ແມ່ນຂອງຂ້ອຍ ຂ້ອຍວ່າ.
ເອີ
ໂລ 50 ໂລ 50 ພັນພໍຊື້ເນາະ ອັນນີ້ເນາະ. ເອົາໄວ້ຮັບແຂກຮັບຄົນ ມີດແດ່ ກະຕິບເຂົ້າແດ່ ແລ້ວກະຜ້າປູໂຕະນຳເດ້ ອ້ນຊື້ໄວ້ໃສ່ແຈ່ວອີກເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ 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 ພໍແລ້ວ
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ
ເບິດງົບປະມານ
ງົບໝົດເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພິ່ນວ່າ.
ເອົາໄວ້ເສີມສວຍໃຫ້ລູກອີກ.
ເພິ່ນຊິໄປເສີມສວຍອີກເນາະ ມື້ແລງກໍໄປເສີມສວຍໃຫ້ນ້ອງລຸງ ເພິ່ນຊິໄປຍືດຜົມເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ນ້ອງບອນກໍມາຮອດແລ້ວນີ້. ຊ່ວງນີ້ມັນຊິເຂົ້າໜ້າໜາວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂ້ອຍເລີຍຊື້ເສື້ອແຂນຍາວ ເສື້ອແຂນຍາວໂຕໜຶ່ງນີ້ ເອົານຸ່ງໆໃຫ້ປ້າເບິ່ງໜ່ອຍດຸ. ອັນນີ້ເປັນເງິນຂອງອັນແມ່ຮັກຂ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ ແມ່ຮັກ FC ເພິ່ນຢູ່ເມືອງນອກພຸ້ນແຫຼະ. ເອົາຢ່າງໜາເລີຍ ດຽວມັນກໍຮອດໜ້າໜາວແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄດ້ໃສ່ເສື້ອກັນໜາວ. ເອົາ ຮູດຊິບດູລູກ. ໂອ້ ພໍດີ. ປ້າລະວ່າຢ້ານມັນໃຫຍ່ໂພດເນາະ ພໍດີເນາະ. ນັ້ນເດ້ ພໍດີ ໜ້າໜາວ. ນີ້ມັນມີໝວກນີ້ແນ່ເດ້ ມັນມີໝວກ ມັນມີອັນນີ້ສອງຊັ້ນໄດ໋ ຮູດອັນອີຫຍັງຂຶ້ນ ເດ້ໆ ມັນມີໝວກສອງຊັ້ນ. ເອີ ມັນມີໝວກສອງຊັ້ນໄດ໋ບອນ. ຫັ້ນເດ້ ມັນເປັນໝວກສອງຊັ້ນ ຮູດດູຫັ້ນລູກ ຮູດຈ້ຳດູ ປຶບ ຫັ້ນເດ້ ອ່ານ ອຸ່ນຄັກປານຫຍັງບາດນີ້. ມັນຊິເຂົ້າໜ້າໜາວແລ້ວ. ເອົາ ຮູດລົງບາດນີ້ ມັກບໍ່ສີແດງ? ຮູດລົງ ເອີ ຖອດອອກບາດນີ້ <laughs> ມັນຍັງຮ້ອນຢູ່ ບັດໜາວເຈົ້ານຸ່ງເດີລູກເດີ. ນີ້ລະກະຊຸດນີ້ ນີ້ ຜຶ່ງເບິ່ງດູຫັ້ນ ມັກບໍ່? ຊຸດນີ້ບໍ່ຮູ້ຊິພໍດີບໍ່ນີ້ ຊິນ້ອຍໂພດບໍ່? ຫື ນ້ອຍໂພດບໍ່ບອນ? ປິ່ນມາດູຫາ ລອງສົບສວມໃສ່ກັນເລີຍດູຫາ. ຄັນມັນບໍ່ພໍດີປ້າຊິໄດ້ໄປປ່ຽນເລີຍ. ເອົາ ສຽບໃສ່ບໍ່ຖືກເດ້ລູກ. ພີ້ ທັງພີ້ ທັງພີ້. ເອີ ເສື້ອແຂນຍາວກັບອັນນີ້.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ຊື້ໃຫ້ນ້ອງເມກບໍ່?
ບໍ່.
ໃສ່ພໍດີບໍ່ນະ?
ກໍໃຫ້ເພິ່ນສົບເບິ່ງນີ້ນະ ພໍດີບໍ່ນີ້ ສົບເບິ່ງ. ຄັນບໍ່ພໍດີເອົາໄປປ່ຽນເລີຍ.
ຂັບເວີຍ.
ຢາກຂັບບໍ່?
ບໍ່ດີແລ້ວ ຂັບ ຂັບເນາະ.
ຮະ? ບໍ່ຂັບດອກ ມັນເສື້ອສອງໂຕ. ບໍ່ຂັບດອກລູກ. ຫຶ ດຶງດີໆລູກ. ໄອ້ຫຍັງຄືເຈົ້າເສື້ອຜ້າເຈົ້າເປັນຫຍັງ ເຈົ້າຄືປຽກວະ?
ເມື່ອກີ້ແມ່ເຈົ້າຂອງເມື່ອກີ້.
ເອົາ ພໍດີ ພໍດີ ບໍ່ຂັບ. ເອົາ ໂອເຄ ໄປເມືອບາດນີ້ ເງິນເຫຼືອ 100,000 ແນ່. ເອົາ ເອົາໄວ້ຊື້ກິນຂະໜົມໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນ. ເອີ ໄປ ໄປ.